ให้ไหม เจอได้ ใช่ไหมจะเหนื่อยก็คงหายดี จะเหนื่อยก็คงหายดี ให้ฉันได้ดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีแต่เธอที่แสนดีโอ้ยพี่พี่เคร้อง ตอนนี้สวยได้แล้ว ได้ เต็ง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 
มีสวยเหรอ
ยังยังยัง
มั่นใจไหม
ไม่ไม่ใช่ท่อนนี้ท่อนท่อนดนตรี เดี๋ยวจะสวยแล้ว ได้ไหม รักได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนแล้วพี่เคร้อง ในแค่ฉัน พาฉันเข้ารุงพลังนั้นไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหล่ให้ไหม
เรียนห้อง